โอ้ยสวัสดีพี่น้องปร่ำปรายสุผู้สุคนนะคะ เป็นยังไงสบายดีกันไหม How are you today? <laughs> ค่อยก็ไปสารนงสารแนช่องนั้นช่องนี้มาแล้วเนาะสู่เอ้ยละปวดหัวปวดตับ ยังไม่เลิกหยุดแซะเขาอีกเหรอจ๊ะ แม่ดอกอัญชัน ถ้าเธอมีสมองที่ดีนะอัญชันจ๋า ฉันจะแนะนำให้ว่าไปเปิดหลังอพาร์ตเมนต์เธอแล้วก็กลลงไปนะจ๊ะ มันจะมีถอขี่อยู่นะจ๊ะ ไปขุดตรงนั้นมากินฉันคิดว่าเธอคงจะไม่มีเงินที่จะซื้อวิตามินบำรุงสมองและบำรุงความคิดของเธอ เธอรู้หรือเปล่า การที่เธอออกมาแซะเขาออกมาขุดเขาออกมาไอ้นี่เขา แล้วก็เอาไปโพสต์แขวนเขา เธอยิ่งเพิ่มกรรมของเธอขึ้นไปอีก จำเอาไว้นะ เออ รักใครชอบใครก็พูดกับฝั่งนั้น ไม่ต้องไปแซะเขา ฉันยังไม่แซะใครเลย ฉันยังไม่แซะฝั่งไหนเลย ทั้งๆที่ฉันก็เห็นดูคลิปไลฟ์สดขายกงขายของมีดราม่าขึ้นมายังไง ฉันก็ยังไม่เอามา เพราะนั่นมันเป็นเรื่องครอบครัวของเรานะ เขาจะเลิกกัน เขาจะเซิงกัน มันก็เรื่องภายในครอบครัวนะ เขาจะมีลูกกี่คน จะอดีตเขาจะมีลูกกี่คนก็ไม่ต้องไปขุดว่าที่นี่เป็นจังไดล่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขุดมาให้ซุมเจ้าบ่ต้องสาระแนเขาอีกแล้วบ่ต้องเอาไปแขวนเขาขี้ข้าน เขาขี้ข้านที่จะไปให้ไปแก้ข่าว เขาเอาเวลาของเขาไปเฮ็ดทำมาหากินจ้าหญิง เออ นะ สาระแนชีวิตเขานี่สาระแมดีดีซุมสูนี่เนาะ เออ อดีตไผก็อดีตมันได้ล่ะ เขาก็บ่ได้เอาอดีตมาอันมาสร้างทำมาหากิน พูนเขาเบิ่งอนาคตผุนสาว เออ นะ อดีตของทุกคนนะมีทุกคนแหละจ้ะสาว เอ้ย นะ แม้เฮ็ดจังว่าตัวเองนี่มีอดีตที่สวยหรู มีอดีตที่โก้หรูเพิ่นเฮ้ยบ่ได้เบิ่งตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยมาว่าเซาะอดีตเขา อดีตเขาสิดีหรือบ่ดีมันก็บ่ได้ขึ้นอยู่กับสาวสาวนะจ๊ะบ่ได้ขึ้นกับซุมสู อืมแม่บ่เฮ็ดอนาคตให้ดี มึงมัวแต่ไปนั่งคิดอยู่แต่ในอดีตจังว่าแต่นางนอนติดเตียงอยู่นั่น เวลาขึ้นลงขึ้นไล่เฮ็ดคงคิดแม่กูเห็นแต่ติดเตียงติดเตียง มันอีหยังล่ะสาวฮะป้าติโตบ่ได้ต้องลุกออกจากเตียงเป็นสาวเป็นผู้หญิงจังใดบ่ตื่นขึ้นมาเฮ็ด หม้อคงหม้อข้าวให้ลูกให้ผัวปะต๊ะซุมสูนี่ แม่วันวันเฮ็ดอีหยัง ฮู้จักนะแม้ว่าตัวเองน่ะอยู่ในสถานะอีหยังเป็นประชาชนเพื่อดูความเจริญของรุ่นลูกรุ่นหลาน เอามาพัฒนาตัวเองเบิ่งนั่นน่ะซุมนั่นน่ะอายุน้อยกว่าอันลูกสูอีกมั้งนั่น คือบ่รู้จักหยิบมาพัฒนาตัวเองเขาหาเงินจากอีหยังเขาหาเงินจากเอ่อดิจิตอลมึงก็หาหาเงินจากดิจิตอลหาอะไรสิ่งแนวดีๆเออ TikTok ก็มีอีหยังเอ่อตอตอก็มีอีหยังก็มี คือบ่ฮู้จักไปหาเฮ็ดจังซั่นปะโต้ มานั่งสาระแนชีวิตชาวบ้านเขามึงเป็น ป่วงติเออฝากไว้นะสาวบ่ต้องไปขุดขุดหาสแตกหยัง ขุดนั่นขุดกับ ขุดหัวตัวเองนั่นไปหาเสือกชาวบ้านเขาฝากเอาไว้นะมึงขึ้นมาสาระแนเขาอีกกูก็จะสาระแนด่ามึงอีกคือกันนะจ๊ะฝากเอาไว้เอาจบแยกย้ายไป